เหนื่อยนักก็พักบ้าง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจ การพักจึงไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ และไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้ แต่มันคือการดูแลหัวใจตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติตามทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา เดินก็ได้ หยุดพักก็ได้ ตราบใดที่ใจไม่ทอดทิ้งตัวเอง วันนี้ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลความรู้สึกให้ผ่อนคลาย และถนอมหัวใจเหมือนดูแลคนที่เรารักที่สุด เหนื่อยนักก็พักบ้าง พักเพื่อให้หัวใจมีแรง สร้างความรู้สึกมั่นใจ และก้าวเดินต่อไปอย่างอ่อนโยนครับ